อีเอ แกเลิกร้องไห้ได้ไหม ร้องแบบพอประมาณน่ะร้องแบบ สองสามหยดอ่ะแกยิ่งร้องยิ่งดังมันน่ารำคาญน่ะ
เร็ว แกรู้ว่าเป็นฉันไหมอะ โดนอีนมโตแย่งผัวเนี่ย มันจะเจ็บแค่ไหนอะ
อีเอ ร้องเบาๆหน่อย เป็นลูกผู้ชายอะไรเนี่ยฮะร้องไห้
เป็นผู้ชายร้องไม่ได้เลยวะ แต่กูเป็นกระเทยไงกูร้องได้ มึงคิดดูนะ มันเจ็บนะเว้ยที่กูหาเงินมาให้ไอ้ช้างอะ แล้วมันก็ทิ้งไปกับอีนมโตไอ้เตี้ยไอ้สั้น
เบาๆอีเอเบาๆแกนไหมมีแต่คนมองเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นบ้าป้ากลับบ้าน
ไม่ กูไม่กลับ ถ้ากูกลับบ้านอ่ะ กูจะเห็นหน้ามันแล้วยิ้มเยาะเย้ยกูอยู่ปลายเตียงตลอดเวลา
นี่มันเวรกรรมอะไรของฉัน ต้องมานั่งฟังแกร้องไห้เนี่ย
เฮ้ยบิวแต่มึงเป็นเพื่อนกูนะเว้ย มึงก็ต้องอยู่ข้างกูสิ เนี่ย ฟังกูนะ กูเนี่ยหาเงินมาให้เป้มันหมดไปตั้งกี่แสนแล้วอะ
ก็แกโง่ไปเปย์มันทำไมล่ะ
อีมิวนี่มึงเพื่อนกูปะเนี่ยมึงต้องอยู่ข้างกูสิ เนี่ย กูเสียไปหลายแสนมากเลยนะแต่สุดท้ายมันทิ้งกูไปกับอีนมโตอะ
งั้นต่อไปแกก็ทำงานหนักเพื่อตัวเองสิไม่ใช่เพื่อคนอื่นแกต้องสู้สิอีหญิง650 ซีซีเนี่ยต้องสู้เขาเข้าใจไหม
ไม่อ่ะ กูกลัวเจ็บอีกอย่างนะไม่ชอบอ่ะมันเถอะทะ ฉันไม่ชอบจับอะไรเร็วๆอ่ะชอบจับอะไรแข็งๆมากกว่า
นี่ เลิกร้องสติสติหายใจเข้าลึกๆหายใจออก แค่ผู้ชายคนเดียวแกอย่าไปแคร์นี่มันสำคัญที่สมองกับใจไม่ใช่บักแตงโมแกเข้าใจไหม
นี่มึงดูอีแตงโมสิ มันควงกันมาเยาะเย้ยกูอีกแล้วแก อีแตงโม มันควงกันมาเย้ยฉัน
หยุดเลิกร้องอีเอ ฮึบ ฮึบเข้าไว้
เป็นแต่ของมึงอะ
ตาฉันบวมไหมอะ ฉันสวยสู้อีนมโตได้ไหม
เออ แกสวยกว่ามัน เราต้องสู้มันแกเข้าใจไหม
เดี๋ยว นี่แกด่ามันหรือว่าหลอกด่าฉันเนี่ย
ด่าอะไรฉันไม่ได้ด่าฉันบอกว่าแกต้องสวยสู้มัน สวยเลิศเชิดให้ผู้ชายเสียดายเล่นเข้าใจไหม ไปสู้มัน
ตกใจเลยวะ
ลืมไป หน้าแก เหมือนปอบเลยอะ เช็ดเครื่องสำอางก่อนแล้วกัน อ่ะ
เดอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เร็วๆเดี๋ยวมันมานะ
โอ๊ยสวยสู้ได้ยังวะ ได้แล้วเหรอวะ แค่นี้ก็ได้แล้วเหรอ
เติมแป้ง เร็วๆมันมาแล้วเนี่ย
แป้งก็ได้ อีกนิดปะ หน้ายังแห้งอยู่เลยอะ สวยยัง
สวยไหม
เอารูปไหนลงดี รูปนี้ไหม
ก็ได้อยู่
เขาชอบรูปนี้รูปคู่สวย
นี่ แกเราต้องแต่งหน้า เริ่มจากคิ้วก่อนเลยเพราะว่าคิ้วเป็นมงกุฎของใบหน้าเดี๋ยวฉันดูหน้ามันก่อน
มาเขียนมาเลย ฉันพร้อมสวยแล้วยายมิว
เห็นละฉันเห็นละ คิ้วมันนะหนาหนาเข้มเข้มโก่งโก่งโค้งโค้งเหมือนสะพานพระรามแปดไม่ได้ละ สู้มัน
แต่ ทรงคิ้วแปลกแปลกไหมแปลกแปลกเลยนะแปลก
แก แก้มมันนี่นะโอ้แดงมากฉันนึกว่าไฟแดงไม่ได้ละ สู้มัน จะต้องสู้มันแต่ว่าของแกต้องเป็นแบบสุขภาพดีอะไม่อย่างนั้นนะถ้าสุขภาพดีก็สู้มันไม่ได้แกต้องแดงแดงเข้าไว้
แดงเหรอแดง แดง แดงแดงพอไหม
อุ้ยแก ลิปมันอะสีไวน์แดงผู้ดีอังกฤษไม่ได้ละฉันมีทุกเฉดสีฉันจัดการให้แกจะต้องแดงสู้มันให้ได้ ต้องแดงแกเชื่อฉัน
แดงแดงแล้วต้องเลยขอบปากใหญ่ขนาดนี้เนี่ยใหญ่ใหญ่ไปไหมใหญ่
แกต้องชนะมัน
ช่วยตอนนี้ช่วยดูหน้าก่อนได้ไหม
แกเชื่อฉันฉันแต่งให้แกสวยที่สุดแล้วเย้
ดูหน้ากูก่อน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
คิดอะไร เจออะไร
ตกใจหน้ามึงหน้ามึงหน้ามึง
หน้ากระจก
เธอดูนั่นดิ ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ กลัว
อีเมล แต่อะไรเนี่ย โชลิงเหรอ สู้อีนกโตได้ไงวะเนี่ย เอาไงดีวะเนี่ยทีเนี้ย
มันจะมาแล้วเนี่ยเร็วๆทำยังไงไม่ทันแล้ว
เปิดฟังไหนวะเปิดฟังไหนวะเนี่ย ออกสิวะ มันมาแล้วมิวดูต้นทางสิ เอ้ายังไงเนี่ย มาร์คร้านไหนวะเนี่ย เขายังชั่วหน่อย อย่างน้อยก็ดีกว่าหน้าเมื่อกี้เหรอวะ
อุ๊ย นั่นใช่คุณเอ๋หรือเปล่าคะ นั่นมาร์กหน้าหรือว่าหลบหน้ากันคะเนี่ย หรือว่า ยังลืมพี่ฉางไม่ได้เหรอ
มาร์กหน้าเสียจะหลบทำไม มิวทำอะไรสักอย่างสิวะ
นี่ แกสองคนมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยนะ รู้ไหมว่าเอ๋เขามีแฟนใหม่แล้วจ้าแล้วตอนเนี้ยเขาเกลียดแกสองคนมากแค่เห็นนี่ก็อยากอ้วกแล้วอะจะไปไหนก็ไปเลยไป
ขี้โมหรือเปล่า มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฉันลืมบอกแฟนใหม่เอ๋อะเป็นพวกเก็บเงินกู้โหดนะพวกแกไม่กลัวหรอ
ก็ไม่ได้กลัวหรอกนะ แต่แค่ไม่อยากมาคุยด้วยนานอ่ะกลัวคนแถวนี้จะทำใจไม่ได้หรอกเนาะ เออน้องพิงกี้ครับ
ค่ะ
พี่ว่าเดี๋ยวเราไปดู เป็ดกันดีกว่าไหม
บ้ากลางวันอยู่เลย เป็ดสีอะไรดีวันเนี้ย
เออเดี๋ยวน้องพิงกี้ก็จะเห็นไงฮะว่าสีอะไร พี่รับรอง ต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนจ้ะ
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
พี่ช้างเป็นไรไหม
ฟังมานานแล้วนะ
อี ปก
จะบอกให้ได้นะ พรุ่งนี้ พวกแกเก็บของจากคอนโดฉันให้หมด ใจฟังไว้ของที่ฉันซื้อให้แกสร้อยแหวนนาฬิกาโดยเฉพาะกางเกงในที่ฉันซื้อให้อ่ะคืนให้หมด ฉันยังใส่ได้ จะบอกให้เลยนะ ไอเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรหรอก ถ้าแกคิดจะอยู่กับมันอ่ะเพราะว่ามันรวยอ่ะนะ ไม่มีจ้ะ
แกจะบ้าเหรอ พี่ช้างของฉันอะเป็นลูกเจ้าสัว จะมาขอเงินแกได้ยังไง
สัวแสอะไรไม่มีสัวไม่มีแสอะไรทั้งนั้นแหละจ้ะ เนี่ยคอนโดฉันก็จ่ายให้ของที่ซื้อให้พรุ่งนี้ฉันต้องได้คืนให้หมดถ้าไม่ได้แล้วก็ จะเอาคนไปตามให้หมด แตงโมจ้า จะบอกอะไรให้นะ ไอ้ผู้ชายคนนี้มันไม่ได้มีอะไรหรอก วันๆนะกอดแต่คนอื่นกิน เธออยากได้อ่ะเชิญจ้ะ คิดเองด้วยนะจ๊ะไม่เนาะ มิวกลับ
เก่งมากเลยเอ
อีพี่ฉาง อีตอแหละ
โอ้ย จะไปฟังเขาโกหก พิงกี้ โอ้ย พิงกี้